แปดบทเรียนสำคัญเกี่ยวกับชีวิต ที่ฉันอยากเข้าใจให้เร็วกว่านี้ ข้อหนึ่ง เวลาคือทรัพยากรที่มีค่าที่สุด เมื่อมันผ่านไปแล้ว จะไม่มีวันหวนกลับ ใช้มันอย่างชาญฉลาด ในสิ่งที่มีความหมายต่อคุณ ความสัมพันธ์ ความหลงไหล และประสบการณ์ที่เติมเต็มจิตวิญญาณของคุณ ข้อสอง ความสุขของคุณคือ ความรับผิดชอบของคุณเอง ไม่มีใครสร้างหรือรักษาความสุขให้คุณได้ หากคุณไม่พึงพอใจ ให้มองเข้าไปข้างใน และเปลี่ยนแปลงสิ่งที่จำเป็น เพื่อสร้างชีวิตที่คุณรัก สาม ความสมบูรณ์แบบเป็นเพียงภาพลวงตา ไม่ว่าจะเป็นผู้คน โอกาส หรือสถานการณ์ ไม่มีสิ่งใดไร้ที่ติ หยุดรอความสมบูรณ์แบบ แล้วเริ่มยอมรับความก้าวหน้า เรียนรู้ที่จะชื่นชมสิ่งต่างๆ ในสภาพที่เป็น และเติบโตจากตรงนั้น ข้อสี่ ความล้มเหลวไม่ใช่สิ่งตรงข้ามกับความสำเร็จ แต่เป็นส่วนหนึ่งของมัน คนที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด ล้มเหลวนับครั้งไม่ถ้วน ทุกครั้งที่สะดุด คือโอกาสในการเรียนรู้ ปรับตัว และแข็งแกร่งขึ้น ข้อห้า คุณคือนักออกแบบชีวิตของคุณเอง ความคิด ความเชื่อ และการกระทำของคุณ คือสิ่งที่สร้างโลกที่อยู่รอบตัวคุณ หากคุณต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิต เริ่มต้นด้วยการเปลี่ยนแปลงวิธีคิด และการตัดสินใจในแต่ละวัน ข้อ หก การเปรียบเทียบ คือหัวขโมยแห่งความสุข จะมีคนหนึ่ง ที่เก่งกว่า สวยกว่า หรือรวยกว่าเสมอ จงมุ่งเน้นไปที่การเดินทางของคุณเอง ไม่ใช่เส้นทางของคนอื่น เส้นทางเฉพาะตัวของคุณ คือที่ที่ความพึงพอใจที่แท้จริงรออยู่ ข้อ เจ็ด เขตปลอดภัย คือศัตรูของคุณ การเติบโตไม่เคยเกิดขึ้น ในพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความปลอดภัยและความคุ้นเคย ผลักดันขอบเขตของคุณ ยอมรับความไม่สบายใจ และคุณจะพบกับความมั่นใจ และความสามารถในระดับใหม่ ข้อ แปด ความสำนึกรู้คุณ เปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง ยิ่งคุณรู้สึกซาบซึ้งในสิ่งที่มี คุณจะยิ่งรู้สึกพึงพอใจ และมีความสุขมากขึ้น อย่ารอชีวิตที่สมบูรณ์แบบ เพื่อจะรู้สึกขอบคุณ เริ่มต้นจากจุดที่คุณอยู่ ด้วยสิ่งที่คุณมี แล้วคุณ จะเห็นความอุดมสมบูรณ์ตามมา ความจริงเหล่านี้ อาจยากที่จะยอมรับ แต่เมื่อคุณทำได้ มันจะเปลี่ยนวิถีชีวิตของคุณ ชีวิตนั้นสั้น แต่ภายในเวลานั้น คุณถือพลังอันยิ่งใหญ่ ที่จะสร้างความหมาย ความสุข และความพึงพอใจ ยิ่งคุณยอมรับบทเรียนเหล่านี้เร็วเท่าไหร่ การเดินทางของคุณ ก็จะยิ่ง ร่ำรวยอุดมสมบูรณ์มากขึ้นเท่านั้น บทความโดย Conscious Zone แปลและเรียบเรียงโดย JIT Oneness